สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านคลิปนี้ เดินชนเมือง Channel นะครับ พาเพื่อนๆทุกคนมา รีวิวโรงพยาบาลศิริราชหรือพูดง่ายๆก็คือ ผมมาบริจาคเลือดไงก็เลยพาท่านผู้ชมเนี่ย มา ดูนิทรรศการนะ ของ โรงพยาบาลศิริราช นะครับ ผมต้องเล่าประวัติย้อนหลังนิดนึงนะโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ที่มาเลยอ่ะ ก็คือ ตามบันทึกอะเนาะตามบันทึกของหอจดหมายเหตุเนี่ยก็คือโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย เป็นโรงพยาบาลแรกของประเทศไทยนะครับเป็นรับสั่งของรัชกาลที่ 5เนี่ยให้สร้างขึ้นเนื่องจากพระเจ้า ลูกยาเธอทั้งสองพระองค์เนี่ยนะครับได้สิ้นพระชนม์นะครับก็คือพูดง่ายๆคือป่วยแล้วก็สิ้นพระชนม์ทั้งสองพระองค์เลย รัชกาลที่ 5เนี่ยท่านก็เลย ให้ รื้อพระเมรุนะครับมาสร้างเป็นโรงเรือนศิริราช นะครับ มาสร้างเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับยุคแรกๆ ก็จะมีแค่ หนึ่งโรงเรือนนะครับแล้วก็จะมี ให้ชาวฝรั่งเข้ามาสอนการผ่าตัดนะครับ เบื้องแรกนะครับ ก็ ช่วงหลังๆมาก็เลยพัฒนามาเป็น โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ท่านผู้ชม นะครับก็จะมีนิทรรศการเนี่ยแพทย์คนยุคแรกๆนะครับ แพทย์ยุคแรกๆหรือบุคคลยุคแรกๆที่เข้ามาเป็นหมอนะครับ เข้ามาเป็นหมอเนาะ ครับเข้าไปเป็นหมอ ครับ เนี่ย นะครับ ครับ ก็ ถือว่า เป็นนิทรรศการ นะครับ ทีนี้ ผมพาท่านผู้ชมไป บริจาคเลือดแล้วกันเนาะก็คือ ที่พระบรมรูป นะครับ พระ มหิดลนะครับก็คือรูปเนี้ยเป็นรูป ที่คู่โรงพยาบาลศิริราชก็คือท่านเป็นแพทย์เนาะเป็นแพทย์จบต่างประเทศมาแล้วก็มาเป็นแพทย์ นะครับทางโรงพยาบาลศิริราชก็เลยยกให้ท่านเป็น ครูนะครับ เป็นอาจารย์ใหญ่อะเนาะ ครับคือที่เนี่ยก็จะมีคนมาสักการะนะครับสักการะกัน เยอะนะท่านผู้ชม ครับ ก็ เป็น อนุสาวรีย์หลักเลยที่นี่นะครับมีคนมาขอพรมีคนมาไหว้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก่อนก็คือเอาไป ย้อนไปในส่วนของการบริจาคเลือดเนาะเผื่อท่านผู้ชม จะมาบริจาคเลือดผมก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วกัน ก็คือ ถ้าท่านใดเนี่ยจะมาบริจาคเลือดเนาะที่โรงพยาบาลศิริราชอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะจะอยู่ตึก100 ปีท่านผู้ชมนะครับอยู่ตึก100 ปีแต่ปัจจุบันเนี้ยย้ายไปอยู่ตึกนวมินทร์นะครับ84 พรรษา ชั้น3นะครับของเดิมเนี่ยจะอยู่ชั้น ตึก100 ปีชั้น3เหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะย้ายไป ตึก นะครับตึกนวมินทร์84 พรรษาก็คือพูดง่ายๆคืออยู่ด้านหลังตึก100 ปีนะครับ เป็นตึกใหม่นะครับแต่อยู่ชั้น3เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับก็คือเนี่ยเมื่อก่อนจะอยู่ตึกนี้นะครับแต่อยู่ชั้น3แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยจะย้ายไปตึก นวมินทร์84 พรรษาด้านหลังนะท่านผู้ชม ที่นี่ก็จะมีที่สักการะนะครับพระบรมรูป นะ พระบรมรูป นะครับ ของ ในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็สมเด็จย่านะครับ ก็จะมีแอร์ให้นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับก็จะมีตรวจผู้ป่วย เบื้องต้น ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปบริจาคเลือด ตึกเนี้ย คือตึกเดิมนะท่านผู้ชม นะครับเป็นตึกเดิมที่ เป็นตึกเดิมที่ผมมาบริจาคเลือดเป็นตึกเก่าแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว นะครับ ปัจจุบันไม่มีแล้ว นะครับ ปัจจุบันย้ายไปตึก84 พรรษาแล้วนะครับ แล้วผมพาท่านผู้ชมไปก็คือพูดง่ายๆมันจะอยู่หลังตึกนี้ท่านผู้ชมนะครับ อยู่หลังตึกนี้ นะครับ ก็จะเดินไป นะครับ คือจริงๆแล้วการบริจาคเลือดเนี่ยผมจะมาทุก3 เดือนนะท่านผู้ชม ก็คือ มาบริจาคให้ผู้ที่แบบ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือซึ่งไม่ระบุว่าจะเป็นให้ใครใครก็ได้ที่มีความเดือดร้อนนะเนาะ ที่เขาต้องการเลือด ก็ ให้เขาเลยใครอยากได้ก็ให้เขา นะครับเพราะว่าไม่เจาะจงว่าจะเป็นใครใครที่เดือดร้อนที่เอาไปใช้ได้ก่อนก็ จะเอาไปใช้ นะครับให้เขาเอาไปใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันดีต่อสุขภาพเราด้วยเพราะว่าการที่ได้ถ่ายเลือดเนี่ย ร่างกายก็จะได้ผลิต เม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาตึกนี้ท่านผู้ชม ตึก80นวมินทร์84พรรษานะครับตึกนี้อยู่ชั้น3ไปเดี๋ยวเราไป จากเลือดด้วยกัน นะครับ ชั้น3เหมือนกันอยู่ชั้น3แต่ตึกนี้จะเป็นตึกใหม่นะผู้ชม นะครับเป็นตึกใหม่เห็นไหมครับ ไป ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยจะมา บริจาคเลือดเนี่ยก็อยู่ชั้น3นะครับ เป็นบริจาคโลหิต ซึ่งย้ายจากตึก100 ปีมาอยู่ตึก นวมินทร์84 พรรษานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้บริจาคเดิมเนี่ยก็สามารถยื่นบัตรกรอกข้อมูลนะครับเข้าไป ด้านในได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปก็คือพูดง่ายๆก็ตึกนี้ก็มีดู สะอาดสะอ้านนะท่านผู้ชมนะดูเป็นระเบียบดีเพราะว่าเป็นตึกใหม่เนาะ ครับ ไปเดี๋ยวเราไป ดูจุดบริจาคเลือดกัน คือจริงๆแล้วผมบอกข้อมูลเบื้องต้นนะ การมาบริจาคเลือดเนี่ยหนึ่งคือต้องนอนพักผ่อนอย่างน้อย นะครับอย่างน้อย6 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไม่เคยกินยา ผ่าตัดมาก่อนนะครับ3 เดือนนะท่านผู้ชม ไม่เคยผ่าตัดมาก่อน3 เดือนนะครับ แล้วก็ ไม่เคยอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันเนาะ ครับ อันนี้คือข้อมูลของโรงพยาบาลที่ผมกรอกนะครับ ครับเนี่ยครับ ท่านผู้ชมจะเป็นชั้นนี้เนาะ ชั้นบริจาคเลือดนะครับ ชั้นนี้ เป็นชั้น3ของตึกนวมินทร์84 ปีนะท่านผู้ชมอันนี้คือจุดบริจาคเลือด นะครับ ท่านผู้ชมก็มากรอกข้อมูลแล้วเข้าไปได้เลย ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ